เพราะเราต้องปล่อยน้ำยาแอร์ทิ้งก่อนใช่ไหม ปล่อยน้ำยาแอร์ทิ้ง
ไม่มีระบบ
เสีย
shutdown
ฮะ
มีระบบ shut
มีระบบที่ต้องจับเก็บน้ำยาได้นะแต่เราไม่มีเครื่อง เข้าใจไหม มีระบบที่จะต้องเก็บน้ำยากลับมาใช้อีกได้แต่เราไม่มีเครื่องตัวนั้นถามว่าร้านแอร์ทั่วไปมีไหมไม่มีมันต้องเป็นศูนย์บริการใหญ่ๆเท่านั้นถึงจะมีใช่ไหมหนึ่งเสียเลยเสียน้ำยา สองเสียเวลา การรื้อออกมาล้างเนี่ยอย่างน้อยใช้เวลา3 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดล้างแบบส่องกล้องเนี่ยใช้เวลาคันละ1 ชั่วโมงเท่านั้น สาม ความเสี่ยงคือเสียความเสี่ยง เสี่ยงในการรื้อตู้แอร์ออกมาแล้วประกอบกลับเข้าไปไม่เหมือนเดิม นะครับรื้อตู้แอร์ออกมาและประกอบเข้าไปไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมหมายความว่าไงคุณรื้อคอนโซลออกมาเป็นบางรุ่นรถเก๋งรุ่นนี้รุ่นใหม่ๆเนี่ยต้องรื้อคอนโซลออกมาเลยเพื่อที่จะเอาตู้แอร์ตรงนี้ออกมา ล้างแล้วก็กลับเข้าไปใหม่เท่านั้นเอง นะครับกลับเข้าไปใหม่เท่านั้นเองนะเสียเวลา ความเสี่ยง เสียน้ำมันของเป็นน้ำยาแอร์ นะครับ ถามว่าถ้าเกิดตู้แอร์รั่วนั่นแหละคือจำเป็นที่ต้องรื้อ ใช่ไหม เราไว้รอให้รั่ว เราถึงค่อยเสี่ยงตรงนั้นเท่านั้นแต่ถ้าเกิดมันไม่รั่วเราไม่สมควรที่จะเสี่ยง นะครับถ้าตู้แอร์รั่วจำเป็นต้องรื้อ คอนโซลรื้ออะไรตู้มาเพื่อมาเปลี่ยนตู้แอร์แต่ถ้ามันไม่รั่วเราอย่าไปเสี่ยงมัน นะครับเราอย่าไปเสี่ยงมันล้างแบบนี้ 70% ผมว่าสะอาดแน่นอนไม่ต้องถึง100หรอกแต่ถ้าเกิดซื้อเอาแบบถอดตู้ออกมาล้างก็ประมาณ 90% นะครับ 90 บางคนบอก ไม่สะอาดก็ใช่มันสะอาดจะไม่สะอาดเหมือนกันรื้อออกมาแต่ความเสี่ยงมันมากกว่า นะครับความเสี่ยงมันมากกว่านะ แต่ถ้าเกิดรถที่มีกรองแอร์รุ่นใหม่ๆเนี่ยมีกรองแอร์มันก็จะยืดอายุของตู้แอร์ได้ดีกว่า นะครับยืดอายุของตู้แอร์ได้ดีกว่า ต่ำกว่า30 ปอนด์เริ่มจะไม่เย็นแล้ว
แล้ว ตรงนี้สามารถวัด ปริมาตรน้ำยาจากกระแสได้ไหมครับหรือว่า
ว่าอะไรนะ
ต้องวัดจากเกจน้ำยาครับเหมือนแอร์บ้านอย่างเงี้ยครับสามารถที่จะจับจากกระแสคอมเพรสเซอร์ได้ปริมาตรอีกหนึ่งทางเลือก ในกรณีไม่มีเกรดแต่ทีนี้รถยนต์อะผมอยากทราบว่าสามารถที่จะ ประเมินปริมาตรน้ำยา ในระบบอะนอกจากการวัดที่เกจแล้วมีวิธีอื่นอีกไหมครับ
ก็ไอ้นี่ดูที่ sight glass นี่ไง ดูที่ตาแมวเนี่ย ดูแค่ตาแมวที่เดียว กับ ความเย็นในระบบ หนึ่งอยู่ที่ตาแมวกับความเย็นในระบบ เลขหน้าตัวเดียวนะ รับรองได้ว่าสู้แดดแน่นอน อุณหภูมิเนี่ยวัดอุณหภูมิในช่องทำความเย็นเนี่ย ถ้าอย่างน้อยก็ประมาณ14 15เนี่ยก็ได้แต่ถ้าเกิดเกิน15ไปแล้วเนี่ยถือว่ารถจะไม่สู้แดดแล้วนะครับรถจะไม่สู้แดดแล้ว นี่น้ำล้างออกมาเมื่อวานอาทิตย์ที่เรียนกันนี่เห็นไหม มองเห็นไหมแม่ ที่โคลนเห็นไหม กล้องส่องเข้าไปคุณจะเห็นที่โคลนเลยเนี่ยที่โคลนที่เกาะอยู่ที่ตู้เนี่ย ที่โคลนเนี่ย นะครับเกาะอยู่ที่ตู้เนี่ย มองเห็นนะที่โคลนเห็นไหมเกาะอยู่ที่คีบเนี่ย รถยนต์ที่ ไม่สามารถ หรือสามารถล้างได้ไหมล้างได้แต่จะต้องทำการเจาะตู้ นะครับจะต้องทำการเจาะตู้ นี่พวกนี้ เจาะตู้หมายความว่าไง ยาริส วีออสเจน3ฟอร์ดกระบะมาสด้า BT 50พวกนี้ จะต้องทำการเจาะเพราะมันไม่มีช่องบริการ หมายความว่าช่องบริการหมายความว่าสามารถส่องกล้องเข้าไป เอาหัวฉีดน้ำฉีดเข้าไป หัวฉีดน้ำยาฉีดเข้าไป นะครับสามารถเข้าได้ทางช่องนี้แต่บางตู้ บางรุ่นมันไม่มีอะไรเลย คือมันไม่มีช่องที่จะบริการ นะครับเราก็ต้องทำการเจาะ ใช้โฮซอเจาะแล้วก็จุกอุดให้เขาอย่างนี้ นะครับใช้โฮซอเจาะนะครับแล้วจุกอุดให้เขาแบบนี้แต่เราต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะ ไม่ใช่ว่าเจาะเขาเลยนะครับแจ้งว่าคุณจะเจาะไหมถ้าเกิดไม่เจาะเราก็ไม่สามารถล้างได้นี่ ต้องเจาะช่องบริการ ตัวนี้ เพื่อที่จะเอา กล้องกับหัว ลม หัวน้ำยาเนี่ยใส่เข้าไป เนี่ยกล้องเนี่ย สามารถส่องเข้าไปดูได้ นะกล้องสามารถส่องเข้าไปดูได้พอทำความสะอาดเสร็จปุ๊บนะครับน้ำมันก็จะออกที่รูน้ำทิ้ง นะครับรูน้ำทิ้งก็คือตัวนี้ นะครับพอเราล้างเสร็จน้ำจะออกที่รูน้ำทิ้งพอเราเจาะเสร็จปุ๊บเราก็ จุก อุดให้เขา คราวหน้าเขาก็ไม่ต้องเจาะแล้วแต่ต้องคุยกับเจ้าของรถดีๆนะ ไม่ใช่ว่าเราไปเจาะเขาตุ่มสี่ตุ่มห้าบางคนเขารับไม่ได้เขาไม่อยากเจาะ นะครับเราก็ต้องเจาะเสร็จแล้วเราก็อุดให้เขา ผมใช้คำแบบนี้เจาะอย่าเจาะทีเดียวทะลุเลยนะครับเดี๋ยวไอ้แผ่นพลาสติกเนี่ยมันจะลงไปข้างในเจาะให้ใกล้ๆขาดแล้วเอาคัตเตอร์กรีด นะครับถ้าเกิดเราเจาะพุ่งพรวดทะลุไปเลยเนี่ยเผลอๆไอ้แผ่นพลาสติกเนี่ยมันร่วงไปข้างในพลาสติกที่เจาะเนี่ยจะร่วงไปข้างในพอเจาะเสร็จปุ๊บเราเอาคัตเตอร์กรีด นะครับเอาคัตเตอร์กรีดนะครับเอาคัตเตอร์กรีดไม่งั้นเดี๋ยวแผ่นพลาสติกที่เจาะเนี่ยจะหลุดไปข้างใน นะครับจะหลุดไปข้างใน